วันนี้เวลา 19:46 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังหอประชุมใหญ่ ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา องค์อุปถัมภ์มูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra และองค์ประธานจัดงานการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการมาดามบัตเตอร์ฟลาย Costume The Making of จัดแสดงการออกแบบชุดของนักแสดงโดยแบรนด์สิริวัณณวรี จากนั้นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญากราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดงาน ซึ่งสำนักนายกรัฐมนตรีและมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 อุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายเป็นอุปรากรร้องเรื่องราวความรักเกียรติยศและศักดิ์ศรีระหว่างเกอิชาสาวชาวญี่ปุ่น ผู้ยึดมั่นในความรักกับหนุ่มทหารเรือชาวอเมริกัน โดยสละชีวิตเพื่อรักษาเกียรติและศักดิ์ศรี ผลงานบทประพันธ์ดนตรีของจาโคโม ปุชชินีชาวอิตาเลียน บทคำร้องเป็นภาษาอิตาเลียน ถูกนำออกแสดงครั้งแรกที่โรงอุปรากรสกาล่ากรุงมิลานประเทศอิตาลีในปี 2447 ถือเป็นอุปรากรเรื่องหนึ่งที่ได้รับความนิยมนำออกแสดงมากที่สุด 10 อันดับแรกของโลก และเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปในปี 2450 ได้ทอดพระเนตรอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลาย ต่อมาพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ได้ทรงดัดแปลงบทอุปรากรนี้เป็นบทละครร้องเรื่องสาวเครือฟ้า และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาได้ทอดพระเนตรการแสดงอุปรากรมาดามบัตเตอร์ฟลายในปี 2563 ที่กรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย จึงมีพระประสงค์ที่จะจัดการแสดงอุปรากรนี้ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยทรงเป็นผู้อำนวยการแสดงออกแบบฉากและเครื่องแต่งกาย พร้อมส่งคัดเลือกนักแสดงหลัก 9 คนจากโอเปร่าโปรดักชั่นกรุงเวียนนา สาธารณรัฐออสเตรีย และเปิดคัดเลือกนักแสดงไทยในบทนักแสดงสมทบและนักร้องประสานเสียงกว่า 40 คน บรรเลงดนตรีโดยวงดุริยางค์ RBSO อำนวยเพลงโดยนายวาเลนติน อีเกล ผู้อำนวยเพลงชาวเยอรมัน ที่สำคัญชุดของนักแสดงออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา องค์ Creative Director ทรงออกแบบเสื้อผ้านักแสดงหลัก 9 ตัวละคร รวม 14 ชุด และอีก 40 ชุด ออกแบบโดยทีมงานแบรนด์สิริวัณณวรี หลังจบการแสดง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทภักดีแสงชูโต ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เชิญช่อดอกไม้พระราชทาน ถวายแด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา และมอบแก่ศิลปินและนักแสดง วงมูลนิธิ Royal Bangkok Symphony Orchestra มีผลงานสำคัญมากมาย ทั้งยังเป็นวงออเคสตราของประเทศไทย ที่ได้รับโอกาสแสดงคอนเสิร์ตในฐานะทูตวัฒนธรรมอย่างต่างประเทศ อาทิ สาธารณรัฐเกาหลี มาเลเซีย สาธารณรัฐสิงคโปร์ สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สาธารณรัฐฟิลิปปินส์ สาธารณรัฐออสเตรีย และสาธารณรัฐฝรั่งเศส